เฮ้ย
สวัสดี 10 โมงนะคะ <laughs> วันเสาร์ที่ 20 21 22 23 มีนานะคะ วันนี้อยู่กับก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม บรันช์ มื้อสายของเรามีเหลือง อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเที่ยวศรีราชากันนะคะ มันร้อนผมก็เลยหายไปเลยร่วงหายไป วันนี้เรากำลังไปไหนกันคะ ไปไหนกัน
ประกาศการ
ไปไหนกันน่ะ
อะไรอ่ะ
กำลังไปเซ็นทรัลชนเซ็นทรัลศรีราชานะคะ พาคนนี้ไปไหน ไปทำอะไร คนนี้ไปทำอะไร
น้องนี่ไปเลี้ยงหมาน้องก่อนไปเลี้ยงหมาเนี่ย
ไปทำอะไร ไปทำอะไร
ซันเดอร์
สไลเดอร์ ไปเล่นสไลเดอร์นะคะโบกมือดิ ถ่ายทอดสดจากสไลเดอร์ค่ะ จะมีเด็กหนึ่งคนลงมา อายะ ตอนนี้เราอยู่มื้อกลางวันที่ไอทะเลซีวิวบางเสร่นะคะหาดบางเสร่ อาทิตย์ที่แล้วมาขับรถเล่นอาทิตย์นี้มากินจริงๆ
ดูเลยว่าปั่นจะติดแล้วนะ แต่รู้สึกที่
หมึกผัดไข่เค็ม
ไอ้เลยนะ เหมือนเดิมไม่
ปลากระพงทอดน้ำปลา จิ้มมะม่วง ผัดไข่เค็มค่ะไข่เค็มไข่เค็มหมึกมองไม่เห็นหมึก
จะเยอะไปเลยนะสด มันทอดน้ำปลา
เราปิด มื้อเย็นก็ถือว่าเย็นแล้วนะคะ จะ6 โมงแล้ว 5:52ด้วย ชิบูย่ามังโทนและสตรอเบอรี่ crumble อันนี้ crumble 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 อันนี้อร่อยนะ เอากินกับไอติมร้อนกับเย็น การโฮลี่ของอินเดียนะคะ Holi on the beach Pattaya โชว์วอนเตียว เรามาอยู่กันที่ฟู้ดแลนด์ Pattaya กลางนะคะ เชียวนม วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากเลยเนาะสัปดาห์นี้น่าจะสั้นสุดและคลิปเพราะไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แค่ ในแถบ Pattaya นะวันนี้เราไป กิน After You ไอตอนกลางวันไปทานกลางวันข้าวกลางวันจะเรียกข้าวกลางวันเรียกว่าข้าวบ่าย ค่อนเย็นนะคะเพราะกินตอนประมาณ บ่าย 2หน่อยๆนะ ไปร้านไอทะเลที่หาดบางเสร่แล้วก็ กลับมากิน After You ที่เทอร์มินอลนะคะแล้วก็มาฟู้ดแลนด์ ไม่มีแล้วนะ ไม่มี1 แถม 1แล้ว เอาไอ้เขียวเสวยเราหมดแล้วใช่ปะไอ้เขียวเสวยอะไรที่เราได้มา อ๋อมันสุกแล้วเนี่ย กินกับน้ำปลาหวานไม่ได้ เอาม่วงแรก ไม่อ๋อครั้งที่แล้วเราได้จากไหนนี่แหละป้าอกล่อง ที่นี่แหละ
ลองที่นี้ไหนลองนู่น
ที่ไหนวะ เออนะเกลือ
ลองที่ไหน